ครับสวัสดีครับมานะครับผมต้อมพอเพียงนะครับ ช่วงนี้ก็จะมา เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะเร่งงานกะว่าช่วงสงกรานต์ก็จะ เบาๆนะครับทำขึ้นเป็นตัวเองบ้างอะไรเงี้ยหาเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ลำนี้กันนะครับจาก Spitfire ก็เสร็จแล้วนะครับก็มาพูดถึงลำนี้ต่อ ลำนี้นะครับอ้างอิงก่อนนะครับเป็น ลำของ PC9 PC เก้า ของ เอ่อ Phoenix Model นะครับ ลำนี้เนี่ย พอดีผมกำลังทำนะแล้วก็เฮ้ยคิดได้ว่าเฮ้ยเราเก็บคลิปนี้ไว้ดีกว่าเกิดสมาชิกท่านใด เอ่อเจอปัญหาหรือเจอแนวทางทางแก้ไขจะได้ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับโจทย์ตัวนี้จริงๆเครื่องนี้ตาม manual ที่มันอ้างอิงมาเนี่ยมันบอกว่าให้วางสี่หกห้าห้า วางเครื่อง วางเครื่องคว่ำนะครับวางเครื่องคว่ำเลยอ่ามันทำได้นะครับแล้วมันก็ fix มาหมดแล้วมัน fix มาหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ย โจทย์ของเรามันมีอยู่อย่างนี้ครับ เขาจะไม่วางสี่หกห้าห้า โจทย์ของเขามีอยู่ว่าเขาจะวาง เจ็ดสองอัลฟา จะวางสี่จังหวะนะครับ ไม่รู้มีคนทำไหมนะแต่ผมน่าจะดูยังไม่ค่อยเห็นมีคนทำนะ นะครับปัญหาของมันคือว่าพอมันวางเจ็ดสองอัลฟาเนี่ยเครื่องมันค่อนข้างยาว นะครับมันลงยากมาก มันลงแล้วมันยื่นออกมาไกลมากมันจะไม่สวย นะครับพื้นที่ไม่พอเอาง่ายๆทีนี้นะครับ เรามาดูก่อนขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะวางเครื่องคือถ้ามันตรงตาม manual ถ้าเราวางเครื่องตรงตาม manual เลยเนี่ย มันก็ง่ายอยู่แล้วก็คือยึดน็อตยึดน็อตก็คือจบเลยถูกไหมครับอ่าแต่ทีนี้เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยดูกันนะ อ่าอย่างลำเนี้ย นะครับ อ่าดูตามเลยนะครับอย่างลำเนี้ยเขาต้องโจทย์คือเจ็ดสองอัลฟาสี่จังหวะ โจทย์นะครับผมจะต้องทำแปลงใส่ให้ได้ผมมานั่งวัดแล้วแหละแปลงใส่ได้แต่ spinner อาจจะยืดออกมา มากหน่อยก็ ลูกค้าเขาบอกโอ้ไม่เป็นไรพี่แต่ผมอยากวางโฟอ่ะก็โอเคจัดให้วิธีการก่อนทำนะครับ คือ Phoenix เนี่ยมันจะออกแบบ manual มาหมด ว่า แท่นเครื่องมันเนี่ยมันจะมีรูมาให้หมดแล้วว่าเจาะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะเจาะรูมาให้หมดแล้วแท่นเครื่องมันซึ่ง มัน fix มาแล้วว่าต้องวางสี่หกห้าห้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ครั้นี้เราโจทย์โจทย์แล้วคือเจ็ดสองอัลฟา เราก็ต้องแปลงมันใส่มันให้ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูกันต่อนะครับ ขั้นแรกที่เราจะหาคือเราต้องหาเส้นแกน x เห็นไหมครับแกนตั้งกับแกนนอน ก่อนนะครับในการวางเครื่องก่อน นะครับสองเส้นนี้ผมขีดขึ้นมาได้ยังไง อ่า Phoenix เนี่ยมันไม่มีมาให้นะเส้นมันไม่มีมาให้เลยแต่เราหายังไงแค่นี้เราจะหาเส้น เส้นสองเส้นเนี้ยยังไงเส้นแกน x แกนตั้งกับแกนนอนอย่างไรนะครับคือมันบอกว่าให้ใส่เครื่องสี่หกตาม manual มันเลยจะเป๊ะใช่ไหมล่ะแล้ววิธีการหาของผมผมก็คืออย่าง Phoenix เนี่ยผมจะหาอย่างนี้นะครับ แท่นเครื่องเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่เอานี้ก็ได้แท่นเครื่องตรงนี้ก็ได้ อ่าแท่นเครื่องเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะฝังลงไปอย่างนี้ดูตามนะครับดูตามนะ นี่คือสี่หกนะ อ่าสี่หกนะครับเห็นไหมครับเสร็จปุ๊บนี่เครื่องมันจะวางอย่างนี้ วางอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าดูตามไปเรื่อยนะพอวางอย่างนี้ปุ๊บ มันไม่มีเส้นมาให้มันจะมันเราจะหาเส้นนี้ยากเราก็ใช้สี่หกเนี่ยเป็นแปลนก่อน วางเครื่องวางเครื่องเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะอยู่แป๊บนึงนะครับ หาอะไรมาหาอะไรมาขีดก่อน ดูตามนะครับ อ่า แท่นเห็นไหมครับขอบเครื่องเราเนี่ยนี่ขอบตรงเนี้ยก็คือกลางกลาง กลางรูเพลาเข้าเหวี่ยงนั่นแหละกลางใบเราเห็นไหมครับเรามาแตะนี่เห็นไหมครับเราอยากรู้ว่าเส้นแนวนอนอยู่ตรงไหนเราก็ขีดลงไปเลยเห็นไหมครับจะเห็นอาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู นะครับ พอเราขีดปุ๊บเราก็จะได้แกนแกน x ละแกนแกนแกนนอนโทษทีแกนแกนนอนนะครับนี่ก็คือเส้นกลางของแกนนอนเราเห็นไหมครับนี่คือเส้นกลางเครื่องของแกนนอนคราวนี้พอเราได้แกนนอนแกน x หายังไงแกน x นี่หาไม่ยากนะครับก็วัดจากนี่ก็ได้แล้วหารสอง วัดตรงนี้แล้วก็หารสองก็ได้นะครับ อ่าหรือหรือหรือไม่ก็ก็ได้นะจริงๆก็วัดหารสองเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันไม่มีปัญหานะครับพอเราได้แกน x แกน y มาแล้วนะครับ เราก็ต้องเอา cowling เนี่ย มาลองใส่ดูด้วยนะอ่าว่าไอ้ตรงจุดตัดระหว่างแกน x แกน y เนี่ยตรงจุดตัดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางรูนี้หรือเปล่าดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราวัดเสร็จปุ๊บคือจบไม่ใช่นะก็เอามาเสียบดูก่อนครับ อ่าพอเสียบดูปุ๊บเราก็มานั่งเล็งดูโอ้เป๊ะเลยนะถ้าเป๊ะก็แสดงว่าจบ ก็ถือว่าถูกต้อง ถือว่าเออโอเคตรงนี้คือตำแหน่งแกน x แกน y ที่เครื่องเราต้องมาอยู่ตรงรูกลางรูนี้พอดีจุดตัดของมัน อ่านะครับคราวนี้มาพูดกันต่อ อ่าพอเราได้สองเส้นนี้แล้วทำไมบางคนถามว่าทำไมพี่ถึงขีดสองเส้นล่ะ อ่า ที่ผมขีดลูกศรคือผมจะเอาเส้นบนกับเส้นขวาของกล้องเพราะอะไรเพราะเวลาที่เครื่องที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งนะครับเครื่องมันต้องทัดขวาแล้วก็กดหัวลง ถ้าเราเอาตามเส้นที่เราตั้งฉาก เส้นที่เราเอาเส้นที่มันเป็นแกน x แกน y ชนกันเลยเนี่ย พอเราบิดเครื่องขวา ทัดขวากับกดกับกับกดเครื่องทัดลงเนี่ยกับกดหัวลงเนี่ยกดเครื่องลงเนี่ย มันจะไม่อยู่กลางมันจะไม่อยู่กลางรู เข้าใจไหมครับมันจะไม่อยู่กลางรูมันจะเบี่ยงมาอย่างนี้หน่อยหนึ่งมันจะดูไม่สวย เวลาเราใส่ spinner เนี่ยมันจะเอียงมาทางขวา spinner ฝั่งนี้จะห่างฝั่งนี้จะโผล่ ฝั่งนี้จะโผล่มาอย่างนี้ฝั่งนี้จะจะห่างอย่างนี้ซึ่งมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องวัด ถ้าเราได้เส้นปุ๊บเราต้องวัดเส้นไปอีกประมาณสองสามมิลเผื่อไว้เลยเผื่อจังหวะที่เราทัดเครื่องไว้เลย นะครับวัดมาทางขวาสามมิลวัดมาให้มันสูงกว่าเส้น ที่เราที่มันตัดแกน x ที่เราตัดที่เราเส้นนอนอีกขึ้นมาอีกสามมิลวัดไว้เลยเสร็จปุ๊บให้แกนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันเวลามันทัดมามันจะได้พอดีมันจะได้ออกมาโผล่รูนี้พอดีเวลาเราทัดเครื่องเรียบร้อยแล้ว อ่านี่คือสิ่งที่จะบอกนะครับโอเคไหมครับอ่าพอเราทำสิ่งนี้ได้ปุ๊บ ก็เราก็ได้แกน x แกน y ที่เราต้องการแล้วตำแหน่งเครื่องที่เราต้องการติดตั้งแล้วเรารู้แล้ว อ่านะครับถือว่าอ่าโอเคจบไปนะครับทีนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับ อ่า ทีนี้ อ่าอ่าว่ากันต่อเลยนะครับเอาวางไว้ข้างล่างมันจะตกนะอ่า ตัวเนี้ยบางคนถามว่าพี่ทำไมพี่ต้องตัดจริงๆตัวเนี้ยนะครับไม้แป้นนี้มันอยู่นี่นะ นี่นะครับ <laughs> เครื่องนี้เป็นเครื่องบินไม่ได้เป็นเครื่องบินใหม่ๆเลยนะแต่โจทย์อย่างที่บอกครับโจทย์เขาต้องการวางเจ็ดสองอัลฟาให้ได้นะครับอ่า บอกอันนี้คือคือคือแท่นคือ พี ซี PC9 หรือเครื่องบินที่เลี้ยวล้อหน้ามี retract ล้อหน้าเนี่ยปัญหาของมันคือ แท่นยึดแท่น retract มันจะโผล่มาข้างหน้านิดนึง ปัญหาคือวางเครื่องปุ๊บมันจะชน มันจะชนเนี่ยเห็นไหมครับอย่างนี้ก็ชนเนี่ยถ้าไม่ตัดไม้ออกจะชน แต่ผมวัดดูหมดแล้วล่ะผมต้องตัดออกผมตัดออกประมาณเซนหนึ่งประมาณเซนกว่าๆ ตัดออกหมดเลย ทิ้งเลยนะตัดทิ้งเลย มันก็จะได้ประมาณนี้เพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันย่นเข้าไปข้างในหน่อยเพราะว่าผมวัดดูแล้วว่ามันเกินมาเยอะมากมันเกินมาประมาณเซนเซนเซนเกือบเกือบเซนครึ่ง อ่าความพยายามหนีมันอ่ะพยายามหนีมันที่สุดนะครับอ่าทีนี้พอเราได้ตรงนี้เราตัดปุ๊บเนี่ยผมก็เจียหลบมันอีกนะครับนะครับ โอเคอันนี้จบไปนะครับคราวนี้มาดูเครื่อง นี่อ่ามาดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาสนใจเครื่องมันนะครับ เรามาดู cowling ก่อน วิธีการแรกคือ อ่านะครับ เราใส่ cowling ลงไปก่อน สมมติว่า เราเอาอย่างนี้เรา วางเครื่องลงไปก่อนนะครับ ดูตำแหน่งเครื่องก่อนสมมติสมมตินะประมาณนี้ ดูซิว่าเครื่องเนี่ยมันห่างจาก cowling มาเท่าไหร่ผมจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ ดูนะครับเช่นประมาณนี้มันได้ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้มันได้ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับแต่มันชิดแต่มันชนไงเราต้องขยับอีกหน่อยนึง มันได้ประมาณสิบสองกว่ากว่า อ่าประมาณนะที่ผมดูตรงนี้นะครับประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง นะครับ สิบสองจุดหนึ่งสอง เราก็เขียนไว้ก่อนนะครับเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมผมจะเขียนไว้ว่าเครื่อง เอ่อตำแหน่งที่จับใบเนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยสิบ เอ่อสิบสองจุดสิบสองถึงสิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสองประมาณนี้ผมจะ mark ไว้ก่อนเห็นไหมครับจะไปเขียนไว้ก่อนเสร็จปุ๊บ cowling คราวนี้ cowling เราจะต้องให้ได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ วิธีการต่อมานะครับเราเรา mark ไว้ก่อนนะคราวนี้เราต้องการ cowling เพราะว่า cowling เนี่ยจะต้องอยู่ลึกเข้าไปนะ จากตัวจับใบที่แป้นเครื่องนะครับไม่งั้นจับใบจับไม่ได้นะ cowling ต้องซุกเข้ามาข้างในเกินเกินเครื่องนิดนึง นะครับ cowling เนี่ยจะต้องซุกมาข้างในให้ให้เครื่องเนี่ยเห็นไหมครับให้เครื่องมันเกินมาจาก cowling มาหน่อยนึงอย่างนี้นะครับ โอเคไหมฮะไม่งั้นมันจะใส่ใบไม่ได้นะอ่าพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็มาดูที่ cowling cowling เราต้องการได้ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่าเราก็มาวัดดู นะครับวิธีการนี่คือจับก่อน นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับทำไปเรื่อยผมก็วัดตำแหน่งเดิมของมัน ปุ๊บ เอ่อตัวนี้มันได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่าเห็นไหมครับ นะแล้วพอเราได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ที่เราต้องการนะครับอ่าประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดแปด พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการปุ๊บ เราก็เอาดินสอขีดไว้ครับ ดินสอขีดขอบขอบไว้ขอบไว้เลยนะครับเห็นไหมครับขอบ cowling ให้ ให้นะครับมันมีเส้นให้เราเห็นเลยว่าเห็นไหมครับ ดูนะ มันจะมีเส้นให้เราเห็นว่านี่ครับเวลาที่เราเอา cowling มาเนี่ยเราจะต้องให้มันอยู่ตรงเส้นนี้ใกล้เคียงเส้นนี้มากที่สุดทุกครั้ง โอเคไหมครับเส้นเห็นไหมครับเวลาที่เราเอา cowling เสียบ โอเคไหมครับพอเราได้จุดนี้ปุ๊บ นะครับ เราพอเราว่าจุดนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะง่ายละนะครับพอเราวางปุ๊บมันจะต้องอยู่ใกล้เคียง สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็วัดใหม่ นะครับ อืม ถ้ามันเดี๋ยวก่อนนะอ่าถ้ามันยังห่างอยู่ เราก็ขยับออกมา โอเคไหมครับขยับออกมาแต่อย่าลืมนะไม่ใช่ขยับออกมาจนไม่มีไม่มีไม่มีตำแหน่งให้เราจิกน็อตยึดนะจะต้องมีตำแหน่งไว้สักหน่อยหนึ่งอันนี้ เกือบจะปิ่มแล้วนะครับอย่างที่บอกครับมันเกือบจะปิ่มแล้วมันเกือบจะปิ่มแล้วนะต้องพยายามอีกนะมันเหลือมันแค่ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเหลือประมาณ จากเส้นที่ผมขีดนะตอนนี้ประมาณเก้ามิล ผมอยากขยับออกมาอีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเครื่องมันโผล่ไปประมาณที่ผมวัดดูนะมันประมาณสิบ สิบสองนิดๆประมาณ สิบสองจุดสาม อยากให้ตัวนี้โผล่มานิดนึงแล้วก็ขยับออกหน่อยนึงได้ นะครับเห็นไหมครับพอเราขยับออกมาปุ๊บ เราก็ขีดหมายว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้ไหม อ่าขีดไปก่อนนะครับดูดูก่อนว่าถ้าเรายื่นออกมาตรงเนี้ย เครื่องยื่นมาตรงเนี้ยนะนะครับ ตรงเนี้ยอ่า ถ้าเราขึ้นยื่นมาตรงเนี้ย นัยยะในการจับ น็อตเอาน็อตจิกเข้าไปมันจะยังมีไหมมีอยู่นะครับแล้วเราดูซิว่า เราจะได้พื้นที่เท่าไหร่ นะครับก็มานั่งนั่งทำก่อน เนี่ยอันนี้ก็ได้มาประมาณ เนี่ยมันต้องมาอยู่ขอบนี้จริงๆด้วยนะครับมันเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะว่า เพราะว่า เราเราจะใส่เครื่องโฟไง ไม่ได้นะครับอ่านี่ครับมันได้ประมาณสิบเอ็ดจุด เกือบเกือบสิบสองอ่ะ สิบเอ็ดจุดเก้า ก็ถือว่าโอเคนะ อ่านะครับเครื่องเราก็จะขยับไปประมาณสิบ สิบสองจุดสองจุดสองจุดสามถือว่าโอเคอย่างนี้ถือว่าได้ มีมุมเจาะพอดีนะครับดูเด้งดูดีๆนะครับไม่ต้องรีบ อ่านะครับอืมประมาณนี้ ผมว่าได้อยู่ อ่านะครับ อ่ะโอเคนะครับถือว่าได้อยู่ อ่ามีพื้นที่ในยะในการจิกน็อตอยู่ อ่าโอเคเลย อ่ะแจ่มนะครับถือว่าได้แล้วเห็นไหมพอเราได้ สิ่งนี้ปุ๊บเราก็รู้ตำแหน่งแล้วว่าเราจะต้องยึดเครื่อง อย่างไรจะต้องยื่นเครื่องออกมามากน้อยอย่างไร มันจะได้ตำแหน่งที่ชัดเจนแล้ว นะครับนี่นะครับเป็นโจทย์ ก็อย่างเงี้ยคือ คือมันสนุกตรงนี้แหละนะครับการวางเครื่องยนต์นี่มันสนุกตรงนี้นะสำหรับผมมันสนุกที่ว่าเราจะแปลงยังไงมีที่ไหนครับซื้อเครื่องบินใหม่ๆมาตัดไม้ออก <laughs> ตัดไม้ทิ้งเลยเนี่ยไม้ท่านนี้ปัดตัดทิ้งเลยครับนี่อยู่อย่างนี้เลยมันอยู่อย่างนี้ นี่นะครับตัดทิ้งเลยเนี่ย ตัดทิ้งเลยแล้วก็จะยาอีฟ็อกซี่ให้หมดนะครับพวกนี้จะยาอีฟ็อกซี่นะครับรูปๆอีฟ็อกซี่ ให้แน่นให้แน่นหน่อยนะครับเพราะดูแล้วในยะของไม้แป้นนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย นะครับก็ตัดออกไปเพื่อที่จะวางเครื่องโฟได้เพราะว่า คาบูเครื่องโฟมันอยู่ข้างหลังเห็นไหมมันค่อนข้างยื่นมาข้างหลังเพราะฉะนั้นมันจะยาวกว่าเวลาที่เราวาง เครื่องยนต์ลงไป นะครับเห็นไหมครับมันจะยาวกว่า นะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นทริคเขาเรียกว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นเกร็ดความรู้เป็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้ลองนำไปปรับใช้ดู ลองดูนะครับว่าหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเครื่องตัวนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะทำคืนนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าเครื่องลำนี้เป็นของสมาชิกที่ร้อยเอ็ดพอดี วันที่แปดที่เก้าผมจะไปร้อยเอ็ดพอดีนะครับไปไปนอนนู่นคืนนึงด้วย นะจะจะเอาลำนี้ไปส่งเขาด้วยก็เลยจะทำให้เสร็จไปเลย นะครับอ่ามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่สวยนะ มี retract เลี้ยวล้อหน้าลบพับล้อหน้าด้วยนะครับ retract ล้อหน้าจะเป็นตัวเจ้าปัญหา เพราะว่า มัน setting ยากมากสลงสลิงอะไรเงี้ยครับดูนะครับเห็นไหมครับ สลงสลิงก็ต้องดึงดึงนะครับแล้วก็ servo ใช้ค่อนข้าง servo ค่อนข้างเยอะ servo ตัวนี้ก็ต้อง เอามาดึงพับเก็บตัวนี้ก็ต้องเอาไว้ เอาไว้เอ่อ ดึงเลี้ยวล้อหน้าแล้วก็ จะมี servo อีกตัวหนึ่งจะต้อง mix servo ตัวเลี้ยวล้อหน้าให้ mix ทำงานกับ rudder ข้างหลังอีก นะครับก็ต้องทำ mix กับ rudder อีกก็ คือ servo retract ล้อหน้าเนี่ยเอ่อ retract ล้อหน้าเป็นตัวเจ้าปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันติดปัญหาเยอะมาก นะครับ ก็แก้ไขกันไป นะครับพอมาดูนะว่าจะมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเป็นความรู้กันไปนะครับ ถือว่าเป็นความรู้ก่อน จริง ๆ ก็พอดีนะครับ พอดี เอาไหนๆก็ไหนๆถ่ายเก็บไว้ ถ่ายคลิปเก็บไว้ นะครับอ่ะเป็นความรู้กันนะครับ ตัวนี้เป็น พี ซี PC9 นะครับของ Phoenix Model วางเครื่อง เจ็ดสิบสอง Alpha นะครับ มาดูหลังจากที่ผมเจาะยึดแท่นเครื่องไปแล้วจะเป็นยังไง จะสวยไหมจะพอดีหรือเปล่า นะครับอ่ะมาดูกันครับ โอเคนะครับ จบคลิปครับผมยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาบ่อยหน่อยก็ ทนดูหน่อยแล้วกัน มันไม่ใช่เป็นสิบนาทีเหรอโอ้สิบห้านาที ก็ดูหน่อยแล้วกัน นะครับ ก็เกิดนำไปปรับใช้กับเครื่องบินของท่านด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ